มาอีกแล้วมันมาอีกแล้วดีแล้ว ไป อยู่ไม่ได้แล้วหนีแล้วนั่งเก้าอี้พัก ปลอดภัย
Launch in 3,
ที่ปลอดภัยขึ้นเยอะ
1.
ปล่อยได้3 2 1ทิ้งกระสุนลงมาแล้ว เรายัง มันจะไม่รอดเท่าไหร่แต่ก็รอดจะรอดนั่นแหละถ้าไม่รอดก็คือเกมจบแหละต้องรอดนั่นแหละ <laughs> ถังหล่นลงมากิ้งไปแล้ว เหล็กลอยมาแล้ว เหล็กลอยมาลอยมา แล้วโดนหน้ามาโดนหน้ากัน ตายยัง สาวบอกกันนะมันจะลอยมาโดนหน้าโดนเต็มๆ โอ้โห ไฟ เปิดสิ นี่แค่แรง โหเสียงเพลง โอ้โหสลักคอนไฟด้วยกดสิโอเค เรือ ไปเยอะอย่างงี้เนี่ย แม่เสียงเพลงนี่โคตรดูระทึกเมื่อกี้เนี่ย โอ้ เสียงแบบเก่งๆเลยอะ Booting Emergency Mode โหมดฉุกเฉินนะผม
You have suffered minor head trauma.
แม่
This is considered an optimal outcome.
สมจริงมาก
This PDA has now rebooted in emergency mode with one directive, to keep you alive on an alien world. Please refer to the databank for detailed survival advice. Good luck.
กดแท็บเพื่อปิด เมื่อกี้เงียบมือไม่ใช่แล้วนะผมแปลไม่ออกครับผม <laughs> 1 3เพื่อ select ของพวกนี้โอเคมีอะไรนี่อะไรอ่ะ มีอะไรไหมมีเดียวคืนนี้ เขาเรื่องดีกว่า เดี๋ยวนะหาที่ยืนดีๆก่อนแป๊บนึง แป๊บนึง เดี๋ยวนะ หาที่เปิดคลิปก่อน โอ้ โคตรอลังการเสียง โอเค เท่านั้นแหละ
The Aurora suffered orbital hull failure.
เดี๋ยว
Cause unknown. Zero human life signs detected.
แปลอะไรไม่แปลไม่ออกครับผม <laughs> โอเคก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมสำหรับเกม Subnautica นะครับผม ไม่ใช่สินี่มันคลิปแรกนี่หว่า ก็มาเจอก็คือกลับมาเจอกันครั้งแรกนะครับผมสำหรับเกม Subnautica นะครับผม ก็เกมนี้ก็จะเป็นเกมที่เรามีโลกแห่งน้ำนะครับผมถึงจะมีอะไรเกินมาตอนนึงตอนนู้นเถอะ <laughs> ถ้าตอนนี้หน่อยนึงหน่อยนึง มาเกมปลาโดดแล้วเต้นกันเลยต้องไปจับซะหน่อย โหดผ้าลงน้ำ เอานี่อะไรเนี่ยทำไมมันสูงอย่าง อ๋อ นี่อะไรเนี่ย acid mushroom เห็ดกดอ่ะเก็บไปเยอะเผื่อได้ใช้ เฮ้ย จะป้าหน่อย จะป้าโอเคพิปเปอร์
New creature discovered.
นี่อะไรอ่ะไว้เคาะ
Copper is an essential component of all powered equipment.
จริงเกมนี้มันก็เก่านะผม
Your probability of survival has just increased to unlikely,
มา ต้องใช้ copper เพื่อชีวิตรอดเหรอ
but plausible.
โอเค จริงเกมนี้มันก็เก่านะผมกี่ปีแล้วจำไม่ได้เหมือนกันแต่อยากเล่นไงก็เลยมาเล่น <laughs> นี่อะไรนะใช้แอนทูคอเรา หายใจก่อนไหมหายใจก่อนเล่น หมดเร็วจริงๆเลย ไม่รู้ที่มีอะไร จะพาเราไปไหน ก็โผล่ตรงนี้นี่อะไรเนี่ย ชิลคอรัล นี่อะไรอะ อะไรไม่รู้ช่างเหอะ แล้ว part นี้ผมจะทำอะไรเนี่ย มันจะปลาเหรอ มันก็อาจจะอ่อนไปนะ <laughs> เฮ้ยชอบ Pluem GamerZ แล้วทำอะไรเอ้ยนั่นตัวอะไรอะ หน้าตาน่าเกลียดจังเลย
New creature discovered.
แกดี้ฟิต หน้าตาดูไม่ได้เลยแกนี่หน้าตาแก เอ้ยอยากจับปะ เต็มตัว เฮ้ยปลาตัวใหม่แบบบูม แรง
New creature discovered.
บูมแรงจริงด้วย ตามตัวมาเลย ทำอะไรดี ที่เราควรจะไปดูผมมีอะไรต้องทำบ้างในวันนี้ ซึ่งจะดูยังไงอะ นั่นแหละสิ นี่อะไรอะ เฟอร์เดคิด ดี ยารักษา นี่อะไรอะอาหารเหรอ ทำเลยแล้วกัน
The fabricator cooks small organisms while disposing of the skeletal structure, bodily fluids, and internal organs, thus rendering them safe for human consumption.
จะกินลงไหมตัวนี้ แปลไม่ออกเลยช่างเหอะ
It is common for those accustomed to synthetic foods to be repulsed by eating an animal carcass.
อ๋อ ขอไปกินอาหารที่สุกเหรอ
Remember that humans have lived this way for millennia.
<laughs> ไม่ใช่เปล่าวะ
You can too.
อะไรไม่เข้าใจเลยช่างเหอะ ทำอะไรอะ เราดูห้องก่อนดูห้องก่อนดีกว่ามีต้องทำ อันนี้คือต้องใส่ power solar power cell ก็มีแล้วนี่ อันนี้ขาดไปต้องเอาไว้เต็มอ่ะ ต้อง use repair tool ซ่อมอันนี้ อันนี้ก็ต้องใช้ repair tool แสดงว่าคลิปนี้เราต้องสร้าง repair tool นะครับผม <laughs> มาซ่อมพวกนี้ ซึ่งต้องใช้ซิลิโคน rubber กับซัลเฟอร์ไทเทเนียม ไว้ก่อนแล้วกัน สแกนเนอร์ก่อนดีกว่า ดูง่ายดี <laughs> เอาเป็นว่าเราไปสำรวจเครื่องดีกว่าผม เราไปสำรวจกันดีกว่าเปิดประตูออกไป โอ้ยปลานี่มันขวางทางจังเลย เมื่อกี้ เสียงอะไรอะ เสียงตัวอะไร น่ากลัวไปจริงนัก สายกินเรากดซะเพลินเลยไม่ดูเลย <laughs> ที่ขวาดับ โอเค เอากดผิดอีกต้องกดแท็บสิ เฮ้ย ปลาตัวใหม่ ค่อยๆว่าไปเงียบๆจับมันโอ เค
New creature discovered.
แบรเดอร์
Alien life forms may have unexpected applications.
อะไรก็ไม่รู้ <laughs>
Utilizing alien resources is a proven survival strategy.
เราไปสำรวจหาหินนั่นดีกว่าขุดใช่ให้เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด เฮ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรอะ ปลาอะไรอะเอ้ยโอ้โหระเบิดซะหน้าแตก จบเลยมันคืออะไรอะปล่อยไปจากไหนอะนี่เหรอ มันปล่อยไปจากไหนเนี่ยนะเอ้ยอะไรอะ เคซันเฟอร์ เจอกันแล้วผมเคซันเฟอร์โอ้โห มาจากไอตัวนี้เหรอเนี่ยตายแล้ว โคตรอะไร มาอีกแล้วมันมาอีกแล้วดีแล้วอ้าไป โอ้โหแม่ เป็นตัวอันตรายซะจริง แค่นี้ เก็บหน่อยเก็บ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  เก็บสิไหนๆแล้วก็ทรมานแล้วต้องเก็บคุ้มหน่อย <laughs> เก็บให้คุ้ม
Oxygen.
ออกซิเจนหมดอีกแล้ว เรามีแล้วนี่หว่า ชื่นใจ <laughs> เอ้ยปลาเมื่อกี้ปลานี่ไอ้นี่มีน้อยก็จับไปเยอะหน่อย เกี่ยวไหมไม่รู้ นี่อะไรอะ ทุบทุบ น่าจะได้อะไรสักอย่างมาแหละขวางหน้าของทาง นี่อะไรอะ ดีไฟแฟกเมนต์เก็บไม่ได้ ก็โอเค <laughs> ให้ทำไม ทำอะไรดี ก็สรุปที่ไหนนะ เฮ้ยนั่นอะไรอะ เศษเหล็กเหรอเก็บได้ปะเก็บได้แต่ไม่ต้องซาเวทก็ดี ดี มีเต็มเลย เก็บไปเยอะ มีเต็มเลยแถวนี้ นั่นก็ใช่ใช่ไหมใช่ใช่แหละ เฮ้ยนั่นอะไรอะ ปล่อยออกซิเจนออกมาเหรอ มันคือออกซิเจนใช่ไหมไปดูใหม่ดิไปใหม่ไปใหม่ เร็ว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  เออใช่เออชื่นใจ ชื่นใจ พอละสบายใจ รู้สึกจะเริ่มมืดแล้วนะครับผมเนี่ยมันเริ่มแสงน้อยๆ <laughs> เออกระตุก มืดแล้วใช่ไหม ใช่แสงตกไปแล้ว ท่านก็ เฮ้ยกลับไปเจอกันตอนเช้านะครับผมเอ๊ะเดี๋ยวก่อน เอ้ยไม่ไม่ปีเตอร์ฉัน เอ้ยไม่ใช่ปีเตอร์ดิปีเปอร์เออ ระหว่างรอเรามาครับหาอะไรครับรอดีกว่า นี่แหละอิเล็กทรอนิกส์ อ๋อแบตเตอรี่ใช้ acid mushroom กับ copper ore ครับเหรอเนี่ย ก็ดี power cell
New blueprint acquired.
power cell มาใหม่เหรอ อ๋อ metal salvage เป็นทำมันนี้ได้นี่เองแล้วตัวในตัวมีอะไรบ้างเนี่ย โอ้โห มันเริ่มเทิม metal salvage เยอะแยะเลย กินสัก4ช่องโคตรเปลืองครับไป ให้ประหยัดประหยัดหน่อย ครับไปหมดไปเลย เออไม่ใช่นี่ นี่ หมดทันทีดิ โอเคหมดอันนี้แหละ ingot เรายังไม่จะเป็นอะ silicone rubber ต้องใช้เอ็นเหลืองๆนี่ครับเปิด keeping wire cluster อะไรก็ไม่รู้ช่างเถอะ นี่แหละพวกเซลล์ เอ้ยนี่แน่ๆเลยที่ไว้ใส่กับ ไอเนี้ยใส่ช่องเนี้ย เหลือ1แล้ว ไอ้เหลือ23ไอ้นี่ เหลือก็25เต็ม เหรอต้องใส่นี่เหรอไม่รู้เหมือนกัน ฮะ แต่ว่าจะไม่คาบแล้วกันอาจจะเปลืองไป น้ำใช้ไอ้นี่เฮ้ยไอ้ bladderfish นี่เป็นปลาน้ำเหรอเนี่ย ไม่ใช่เป็นปลาน้ำสิเป็นปลาทำน้ำเหรอเนี่ยเอออย่างนี้ถูก ครับหมดไปเลย แล้วก็ อันนี้ก็ทำได้เหมือนกันแต่ทำไมอ่ะเปลืองเราไปทำน้ำเพียงเดียวพอ ทำมื้อเช้ารอดีกว่า มื้อเช้าพรุ่งนี้ แล้วนี่แหละ ครับอะไรนะบ้าง ครับอันนี้ได้ Air Bladder น่าสนใจ flare ไม่เปลืองจริงนัก นี่เราเหลือแค่ silicone rubber อย่างเดียว repair tool เลือกคาร์ได้มาก่อนดี อันนี้มันไม่ใช้นั่นเลยนะ คาร์ได้มาก่อนดีกว่า อะไรสแกนเนอร์
The scanner can be used to synthesize blueprints from salvage technology and to record alien biological data.
ไอ้นี่บังอะเนี่ยบังอะนะแก รู้สึกมันก็จะบอกว่าเอาไว้สำรวจบูปิน ไอ้นั่นแน่เลยไอ้ไว้สแกนไอ้ที่มันเราเก็บไม่ได้ ต้องใช้แน่ๆ Standard Oxygen เราจะมีถังออกซิเจนใช้กันแล้วคุณผู้ชม เย้ถังออกซิเจนมาแล้ว
New blueprint acquired.
นี่อะไรอะ Waterproof Locker ไม่ต้องหรอกมั้งไม่จำเป็นคงยังไม่จำเป็นตอนนี้แหละ ไม่ต้องค้ามันหรอกเปลือง อันนี้อะไรเนี่ย ของย่างเกลือ จะ ทำให้หิวเร็ว หิวน้ำเร็วแต่ว่าเก็บได้นานก็ดี ส่วนอันนี้อร่อยอย่างเดียว <laughs>
Detecting increased local radiation levels.
เช้ายังเนี่ย
Trend is consistent with damage to the Aurora's drive core, sustained during planet fall.
โอ้โหโคตร มืด โอเคก็ตัดไปตอนเช้านะผม เอ๊ะ ยังไม่ต้องตัดไปหรอก ดูดิสิ นี่ดวงจันทร์เหรอเนี่ย ไม่ใช่ นั่นดวงจันทร์ของโลกนี้ นี่เลยเนี่ยเบ้อเร่อเลย โห เดินทางเร็วมาก ผมหมุนไปเร็วมาก งั้นโอเคก็ตัดไปตอนเช้าใหม่นะผม โห สว่างสว่างเร็วยังเลย พอได้ขึ้นมาแล้ว ก็ โอเค เราไปใช้งานอันนี้กันดีกว่า ไม่ใช่นี้ เราเอา เอ้ย โอเคเดี๋ยวเรากินข้าวเช้าดีกว่า ใช่กันก่อนเดี๋ยวประหยัดแรก ใช่แล้วก็กิน เก่าแล้วด้วย กินเถอะ ช่างมันเถอะจะเก่าว่าเก่าไป เอาไว้ล้นไป โหท่านทำเยอะมาก เอาเป็นว่าเราเอาอีกกด EC อีกแล้วผิดฝั่ง เอานี่ไปเก็บดีกว่า คลิกขวา คือเก็บไปเลย เก็บไป ไม่ อันนี้มา นี่เก็บไป เก็บ ไม่ อันนี้ออกมา นี่เก็บไป 2 อันพอ ไม่ อันนี้ไม่ต้องเก็บบอก หาใหม่ได้ เก็บไปเถอะ เก็บไปหมดเนี่ย เอาละอันนึง เอาไปทิ้งแล้วกัน <laughs> ย้ายที่ได้ไหมอะ self scan มีอะไรไหม
Self-scan complete. Vital signs normal. Continuing to monitor.
อันนี้อะไรเฮ้ยข้างก่อนมันไม่มีไม่เห็นเหรอ Battlefield ขอสแกนหน่อย ก็ดีไม่สแกน ก็ไม่มีอะไร นี่เอ็ดกดมีอะไร ไม่ได้ ไอ้นี่ต้องอะไรอะเก็บไปได้สิต้องอะไรฮะ นี่อะไรอะ Creature Egg สแกนไม่ได้เก็บได้อย่างเดียว แม่เห็นตั้งแต่ออกซิเจน75เลย นี่ต้องไปสแกนแล้วดีกว่าเอ้ยปล่อยอากาศไปแล้ว ไม่ช่างเถอะ รอนี่เผื่อจะปล่อยอากาศเพิ่ม โอเคชื่นใจสุดๆปีเปอร์ขอสแกนหน่อยปีเปอร์ โอเค รู้สึกจะหลงทาง ไอ้น้ำอยู่ไหนแล้ววะเอ้ยนี่แหละเดี๋ยวสแกนตอนนี้ ปีเปอร์คอรัล มันโต๊ะอยู่นะ <laughs> โหควันขึ้นเลยเนี่ย5 life pod ได้5แสดงว่ามันต้องมี1 2 3 4ได้ใช่ไหม ว่าแต่ไอ้กล่องนั่นอยู่ไหนแล้ววะไอ้กล่องที่สแกนอะที่ผมพูดถึงอะ ไม่เอาลงทางแล้วช่างเถอะ หาใหม่ก็ได้ สำรวจพื้นที่ต่อดีกว่า เข้ากับมันมืดก่อนก็เลยไม่สำรวจต่อเลยแย่จัง เฮ้ยนั่นอะไรสาหร่าย สนใจมาก ค่อยๆสไลด์ไปกระดึบกระดึบไป สำรวจคานเข้าไปหายใจด้วย แหม่สูงกันเนี่ย แล้วเป็นดินแดนที่น่ากลัวมากเลยเนี่ย มันดูขนลุกยังไงไม่รู้อะเฮ้ยขนลุก มันดูขนลุกสู้ซ่าเดี๋ยวไม่ใช่ละ ไปตัวอะไรจระเข้เหรอ มันดูจะอันตรายนะเราจะเข้าใกล้เขาเลยดีกว่า นั่นไงเจอแล้วไอ้เหลืองๆนั่นแน่เลยถ้าเก็บ คลิปไววายคือสาระวายคือขาวันนี่แน่เลย ต้องเก็บมันแน่ๆชัวร์เอ้ยนั่นอะไรอะ โอ้โหไปเต็มเลย เรื่องแสงด้วยเนี่ย เก็บก่อนกลัว
New blueprint acquired.
สแกนซะหน่อย ถ้าเข้าไป สแกนเหลืองๆเลย
Life on this planet grows in unusually distinct and Diverse ecological biomes. Further study recommended.
โอเค
30 seconds.
เอ้ย30วิเส้นหมด หายใจก่อน อ้อเส้นจะหมดแล้ว ถึงจะเหลืออีก18ก็เถอะ สบายอ่ะ อ่ะปิดแอร์ก็ได้ โอเค เมื่อกี้ มีถ้าเข้านิดหน่อยครับผมก็ ช่างเถอะ นี่อะไรอ่ะเป็นตุ่มๆเลย <laughs> เข้าไปได้ด้วย โอเคแล้วกลับที่พักกลับที่ กระสวยเราดีกว่า เราได้ไอ้ นี่ไปแล้วโอ้โห ใช้สี่ช่องเหมือนกันนะเนี่ยใช้เปลืองดีจัง เอาไปสร้างดีกว่า ซิลิโคนรับเบอร์ใช่ปะใช่ใช่ เอาว่ายไป แต่มันถึงช้าขนาดนี้เนี่ย เอ้ย มันรู้สึกมันไหลเข้ามาปะเนี่ยรู้สึกมันเข้ามาใกล้ไอ้นี้ขึ้นเรื่อยๆเลยเนี่ยปกติมัน ไม่ถึงตรงนี้ดิเลื่อนผลักได้ เราดันดูดิ ไปปะ เข้าใกล้ขึ้นปะ เฮ้ยใกล้ขึ้นหรือเปล่าวะ <laughs> ช่างเถอะ เข้าไปก่อน อ่ะนี่นะ นี่ก็ได้แล้วเรคคอร์เบอร์ ได้สองเลย น่าจะเป็นยาเนี่ย เป็น rubber lubricant สร้างดูเป็นน้ำมัน
Lubricant is essential in construction of vehicles and power plants.
อ๋อเป็น น้ำมันให้กับ ยานพาหนะ อ่ะคาไฟนี่ไปก่อน คราวนี้แล้วกันอันนี้ยังไม่จำเป็นต้องใช้อ่ะ เรายังไม่มี ยานพาหนะสักลำ ใช่ป่ะ เป็นน้ำมัน ไม่ใช่ดิ แต่ช่างมันเถอะ อ่ะเยอะจังเลย หมดแล้วใช่ไหม ทั้งหมดแล้ว เฮ้ยครับฟินได้ อ๋อฟินนี่ใช่ ที่รู้สึกดีป่ะ เอ้ยนั่นก็ฟินแหละ โอเคจะไม่เล่นแล้ว <laughs>
The fabricator draws from available data to provide environment-appropriate equipment, using locally available materials. For your safety, this setting cannot be overridden.
มีด ครับไปแล้ว
Weapons were removed from standard survival blueprints following the massacre on Abraxas Prime.
เอาไว้ใช้ชีวิต รอดเหรอ
The knife remains the only exception.
เก็บน้ำมันเข้าไปแทน โหแล้วมันเหลือแร่มันเหลือเยอะขนาดนี้ทำไงเนี่ยเอาปลาออกมา เอาปลามากินดีกว่าน้ำด้วย เอ้ยน้ำมันของในนี้ดิเก็บไป มันมีแต่มันมีมาให้ตอนเริ่มแล้วก็เก็บมันเอาไว้ เก็บตัวเอง ทำไงดี ขอมันเหลือเอาเห็ดออกมานี่เก็บไป เพิ่มกดไอ้เทตลอดเลยไอ้เอซีตลอดเลย ได้แล้วรีแพร์ทู อัปเดตก็สร้างอะไรให้สองอันไปละ เปิ้ลอีกแก ถ้าซ่อม เอ้ยอะไรอะ ที่ขวาซ่อมโอเค เอ้ย ลอยได้เหรอ <laughs> ลอยไปติดเฉยเลย
Lifepod secondary systems online. Running full environment diagnostic and outputting results to databank.
อ้าวทำงานแล้ว อ๋อไม่ต้องเอาใส่มันใส่ก็ได้แค่ นั่นแหละ แค่ main power ก็คือพลังงานหลักแต่ต้องมีอยู่แล้ว จะหมดแล้วด้วย ทีนี้เครื่องก็ทำงานได้แล้ว ซ่อมวิทยุด้วย
This is Aurora. Distress signal received.
This is Aurora.
Rescue operation will be dispatched to your location in 9, 9, 9, 9, 9 hours. Continue to monitor for emergency transmissions from other life pods.
โอ้โห เขาจะเจอเราเลย999999999ชั่วโมงอะตายแล้ว อันนี้เหรอ ถ้าเป็นนี่ บูปิน น่าสนใจ โอเค อันนี้ไม่เต็มเลย ทางคลิปนี้ก็ต้อง โอเคก็จบกันแล้วนะผมสำหรับ เดี๋ยว ไปคลิปผิดนี่หว่า โอเคขอลากันไปก่อนนะผม ถ้าชอบก็เลยกดไลค์กด Subscribe นะผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผม สวัสดีฮะ